สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารราคาทองคำมาอัปเดตกันเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ ราคาทองประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน ล่าสุดปรับ 6 ครั้งแล้ว สมาคมค้าทองคำรายงานราคาทองประจำวันที่ 21 พฤศจิกายน โดยในครั้งที่ 1 ปรับขึ้น 400 บาท ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,614 บาท.76 สตางค์และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,000 บาท ส่วนทองคำแท่งรับซื้ออยู่ที่บาทละ 43,400 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,500 บาท โดยในระหว่างวันมีการปรับเปลี่ยนขึ้นลงของราคาทองคำ โดยในครั้งที่ 2 ปรับขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 3 ปรับลง 50 บาท ครั้งที่ 4 ปรับขึ้น 50 บาท และครั้งที่ 5 ก็ปรับขึ้นอีก 50 บาทค่ะ ส่วนในครั้งที่ 6 เวลา 13:37 น.ปรับขึ้นอีก 50 บาทค่ะ ส่งผลให้ทองรูปพรรณรับซื้อบาทละ 42,766.36 สตางค์ และขายออกอยู่ที่บาทละ 44,150 บาทค่ะ ส่วนทองคำแท่งรับซื้อบาทละ 43,550 บาท และขายออกอยู่ที่บาทละ 43,650 บาทค่ะ ส่วนราคาทองคำตลาดโลกหรือ Gold Spot อยู่ที่ 2,659 ดอลลาร์สหรัฐต่อออนซ์ ขอบคุณที่มาจากสมาคมค้าทองคำค่ะ